สวัสดีโมโจเกอร์โต Selamat pagi จากตราวัสโมโจเกอร์โตนะครับผมอีกแล้ว เนาะแล้วก็จะรีวิวการนอนแล้วกันรู้สึกว่าการนอนเมื่อคืนเนี่ย ไม่ค่อยโอเคเลย ไม่รู้ทำไมนะ รู้สึกว่าผมนอนไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลยแล้วก็นอนได้ไม่เต็มที่ด้วย ทั้งที่มันไม่มีอะไร มันปวดหลังอะปวดหลังแล้วผมเป็นคนที่ชอบแบบนอนพลิกไงถ้านอนแบบนี้นอนหงายตลอดเนี่ย มันจะยังไงผมเมื่อย <laughs> แล้วผมก็พอพลิกปุ๊บก็เจ็บเอวอีกเจ็บคออีกมันจะเป็นอย่างนั้นแหละอันนี้ก็เป็นปัญหาของการนอนของผมนะในตอนนี้แล้วก็จริงๆแล้วผมไม่ได้ตั้งใจจะแคมป์ที่นี่ จะแคมป์อีกที่นึงด้านหน้านู้นแต่ว่าคือ เมื่อคืน map มันอยู่ผิดฝั่งไง map มันอยู่ฝั่งซ้ายแต่ว่าที่ตั้งแคมป์จริงๆมันอยู่ฝั่งขวาแล้วผมก็ไม่ได้ดูฝั่งขวาไงมันมืดแล้วแล้วก็แสงไฟอะไรมันไม่ค่อยมีอ่ะผมก็เลยอ่ะทำไงทีนี้ เพราะผมกลัวว่าผมจะไม่มีที่นอนไงก็เลยแบบขับต่อมาอีกนิดนึง แล้วก็มาเจอที่นี่ก็เลยเอาเลยเพราะมันสว่างดีเนาะผมบอกราคาก่อนแล้วกันก็ที่นี่นะ ราคาอยู่ที่ 50,000 รูเปียประมาณ120 บาทไทย ก็ถือว่าแพงกว่าทุกที่ที่ผมไปนะ ทั้งที่เราพาเต็นท์มาเองนะแต่ว่ามันจะมีค่าเช่าที่ไง 40,000 แล้วก็ค่าตั๋วเข้า 10,000 ก็เป็น 50,000 ซึ่งผมมองว่าก็ค่อนข้างเอาเรื่องนะสำหรับผม ใช่แต่ว่าเดี๋ยวดูว่าหลังจากนี้ผมจะไปนอนยังไงบ้างเพราะว่าถ้านอนแบบนี้ผมว่าในระยะยาวผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในการพักผ่อนของเราเนาะเพราะว่าเราต้องเดินทางตลอด แล้วก็เดี๋ยวดูว่าวันนี้จะนอนยังไง ผมยังคิดไม่ออกเลย แต่ว่าในวันนี้เราจะเดินทางไปยังจุดชมวิวของเมืองโมโจเกอร์โตเลยนะ ผมไปดูใน TikTok นะว่าโมโจเกอร์โตมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปจากตรงนี้ไม่เกิน15 นาทีแล้วเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่บนเขาแล้วแล้วก็แน่นอนผมจะพาไปดูวิวเขาไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยวเต็นท์เนี่ยจะตั้งไว้นี่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางไปแบบตัวเปล่าไว้แหละเพราะมันอยู่ไม่ไกลเนาะเมื่อกี้ผมกินแล้วเมื่อกี้ผมกินกาแฟกับขนมปังเรียบร้อยแล้วแต่ว่าไม่ได้ถ่ายโอเคไปกัน let's go
และเราก็มาถึงแล้วนะครับกับที่ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ซึ่งที่นี่มันถูกเรียกว่า Titik Nol View Point ถ้าดูเผินๆเนี่ยมันก็เป็นถนนปกติทั่วไปใช่ไหมแต่ลองมองไปข้างหน้าสิครับนั่นคือภูเขาไฟเปนังกูงัน ซึ่งมีความสูงอยู่ที่ 1,653 เมตรซึ่งเป็นภูเขาไฟ ทรงกรวยนะครับแต่ว่ามันดับไปแล้วแล้วก็รู้ไหมนี่แหละคือไฮไลท์หนึ่งเลยของเมืองโมโจเกอร์โตแล้วก็คนจากต่างเมืองเนี่ยนะเขาก็จะมาที่นี่กันในช่วงเช้าบางคนที่เขามาไกลเนี่ยเขาก็จะขับรถออกมาตั้งแต่หัวเช้าเลยเพื่อที่จะมาที่นี่ให้ถึงตอนเช้านะเพราะว่าอากาศมันไม่ร้อนแล้วก็ฟ้าจะเปิดแล้วก็จะเห็นภูเขาชัดเจนนะฮะซึ่งเราก็ได้มาแล้วที่นี่จริงๆแล้วผมทำคลิปตรงนั้นเลยนะแต่ว่าคือไฟล์มันเสียทุกคนผมเลยก็ต้องมานั่งพากย์ใหม่เนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นที่ 2 ของวันนี้นะที่ผมจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่โมโจเกอร์โตนะครับผม จะบอกว่าที่นี่มันไม่ได้ที่ที่เป็นที่ฮิตเลยนะ แต่ว่าคือใจมันสั่งมา อันนี้ก็คือน้ำตกที่มีชื่อว่าวาตูลุมปังนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปกัน อันนี้ก็มีพี่ๆเขาอยู่นะ มี staff คนหนึ่งอุ่นใจหน่อยตรงนี้ เมื่อกี้เราก็ไปซื้อตั๋วเข้าแล้วนะ มันจะมีค่าจอดรถกับค่าเข้าเนี่ย รวมทั้งสองอันเนี่ยก็คือ16,000รูเปียนะครับผม ผมไม่รู้ว่ามันจะสวยแค่ไหนนะข้างในของจริงเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเล่าว่ามันมีเรื่องราวยังไงทำให้ผมมาถึงมาที่นี่ เดี๋ยวผมไปเอาของแป๊บนึงแล้วก็ผมฝากกระเป๋ากับพี่เขาแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวจะพามาดูว่ามันมีป้ายอะไรบ้าง นี่ Air Terjun Waterfall นะครับผมมีมุสลาด้วย มีห้องน้ำแล้วก็อันนี้ก็คือที่ซื้อตั๋วนะครับ ตรงนี้มันจะมีเช่าเก้าอี้แบบนี้นะ เก้าอี้แคมป์อ่ะ10,000ต่อตัวนะเก้าอี้ เดี๋ยวผมจะพามาดูคำคมของอินโดนะ เมื่อวานไปที่อรุณก็มีคำคมนะ ที่นี่ก็มีคำคมเหมือนกัน เดี๋ยวจะพามาดูว่ามันคืออะไร นี่ แต่ว่านี่เป็นภาษาชวานะ Aku ra butuh GPS, nek karo kowe aku yakin kudu ning ndi อะไรวะ เดี๋ยวผมจะแปลว่ายังไงภาษาไทย ผมไม่ค่อยเข้าใจหรอกนะ แต่ว่าเท่าที่รู้เนี่ย เท่าที่รู้ก็แปลว่า ฉันเนี่ยไม่ต้องการ GPS หรอก แค่อยู่กับเธอเนี่ยที่ไหนฉันก็ไปได้ ประมาณนี้มั้ง นี่เขาบอกอะไร Kalau masuk hati PDKT dulu, kalau masuk sini bayar dulu. เขาบอกว่าถ้าจะเข้าไปในหัวใจของใครสักคนต้องจีบก่อน แต่ถ้าจะเข้ามาที่นี่ต้องจ่ายก่อน โอเค เราจ่ายแล้วก็ไปได้แล้วฮะ ไปวาตูลุมปัง ทางเข้ามันก็จะเขียวๆ ชุ่มฉ่ำแบบนี้นะ เฮ้ยแล้วก็มีหินแบบนี้ด้วย อันนี้คือไม่ใช่ธรรมชาติหรอกเขาน่าจะเรียงเองเนาะ ดูเหมือนอะไร ไม่น่าจะเหมือนอะไรนะ ไปกันต่อ อ๋อ อันนี้ก็คือห้องน้ำอีกอันหนึ่ง เราเริ่มเห็นน้ำแล้วนะ แต่อย่าบอกว่าถึงแล้ว ถึงแล้วเหรอ โคตรเร็ว เฮ้ย ถึงแล้วจริงดิ เอ้า เดี๋ยวก่อน ถึงแล้วเหรอ ถึงแล้ว เร็วมาก เดี๋ยว มันเร็วจังเลยอ่ะ แสดงว่า เดี๋ยว รู้ไหมทำไมผมถึงตกใจ เพราะว่าน้ำตกที่ผมไปในอินโดนะ เท่าที่ผมเคยไปนะ ทุกที่เลย มันต้องใช้เวลาในการเดินอ่ะ ได้ยินไหมเนี่ย มันต้องใช้เวลาทุกที่เลยอ่ะ ไม่ใช่มาถึงแบบเดิน2 นาทีถึง ไม่ใช่ อย่างน้อย 20 นาทีอ่ะ แต่ว่าน้ำตกที่นี่ก็ไม่สูงมากหรอก สูงไหม เดี๋ยวให้ดู ก็ไม่สูงเท่าไหร่นะดูจากสายตาเนี่ยประมาณเท่าไหร่ได้20 เมตรได้ไหม หรือว่า30ตกใจมากคือมาถึงแล้ว นึกว่าต้องเดินไกลกว่านี้อีก อุตส่าห์เตรียมแรงไว้ไม่เป็นไรเราเก็บแรงไว้พูดดีกว่า มาตอนนี้ไม่มีที่นั่งเลย ขอนั่งที่นี่แล้วกัน เดี๋ยวขอชม น้ำตกก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวมาเล่ากันว่าทำไมผมถึงมาที่นี่ เดี๋ยวเราเข้ามากับแฟน หมดเลย เรามาคนเดียว เอาขอเสียงคนโสดหน่อยครับคนโสดยกมือหน่อย เอาจริงนะบางทีผมก็ดูไม่ได้อะคนสวีทกันคนหวานกันเนี่ย ไม่ใช่อะไรหรอก เราคนโสดไง โอ้โหเจ็บจี๊ด ก็คือเมื่อกี้ที่ผมเกริ่นว่ามันมีสิ่งนี้ทำให้ผมต้องมาที่นี่เนาะใจสั่งมาแหละง่ายๆ จริงๆแล้วผมแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับน้ำตกนี่นะจริงๆไม่รู้เลยเลยนอกจากชื่อน้ำตกวาตูลุมปัง มันอยู่ที่โมโจโกโต อยู่ที่จางาร์ผมรู้แค่นั้นเลยแต่ว่าผมก็ต้องมาเพราะว่าใจมันสั่งมาจริงๆแล้วมันมีเรื่องราวของมันอยู่ครับเอาผมเปิดใจเล่าที่นี่เลยก็ได้ ผมแอบชอบสาวคนหนึ่งแล้วก็เขาเนี่ยก็ชอบมาที่นี่ ในตอนที่เรายังคุยกันอยู่นะ พอผมเห็นว่าเขามาน้ำตกนี้บ่อยๆใช่ไหมล่ะผมก็เลยลองบอกไว้ว่า เฮ้ยอยากไปน้ำตกนี้ด้วยจังเลยแต่ว่าเราจะไปไม่ถูกเป็นไกด์ให้ได้เปล่าเขาบอกว่าได้เดี๋ยวจะเป็นไกด์ให้ถ้ามาที่นี่เดี๋ยวเขาจะพามา แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นไงล่ะสุดท้ายแล้วก็ได้มาคนเดียวเนาะ มันจึงเกิดเพลงหนึ่งที่ชื่อว่าอะไรนะผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง BangDul นี่แหละผู้ถูกเลือกให้ผิดหวังนะฮะ ก็ <laughs> แค่นั้นแหละไม่มีอะไรเลยที่มาตรงเนี้ยก็แค่นั้นเลยก็แค่แบบว่าครั้งหนึ่งเราเคยพูดว่าอยากจะมาที่นี่ เราก็มา จริงๆนะเพียงแต่ว่าไม่ได้มากับไกด์ <laughs> แค่นั้นเองเรามาคนเดียวเนาะ นั่นแหละ ทำไงได้ใช่ไหมแต่ว่าผมสัญญาเลยว่า ถ้าผมอันนี้พูดไปก่อนนะถ้าเกิดว่าผมได้แต่งงานกับเขาจริงๆเนี่ยจะพามาที่นี่แหละแล้วก็เดี๋ยวจะมายังไงบ่นเลยว่าแม่งพูดอย่างเดียวอะแต่ไม่ทำมันจะบ่นเลยถ้าเกิดว่าแต่งงานจริงๆนะแต่ว่าอันนี้ไม่รู้ถ้าเกิดว่าไม่แต่งก็คงไม่มีรอบสองละที่นี่เพราะว่ามันไม่ได้ว้าวอะไรอะน้ำตกก็มันก็แค่นี้ ที่สวยกว่านี้ยังมีอีกเยอะนะในอินโดนีเซียถ้ามาเที่ยวอินโดกับผมเนี่ยจะพาไปน้ำตกมาดาการิปูระเป็นน้ำตกที่สูงเป็นอันดับ2ของอินโดเลยแล้วก็สวยกว่านี้เยอะนะมาเที่ยวกับผมได้นะครับโอเคประมาณนี้ <coughs> เอาแล้วก็ดูเขาหวานต่อไปแล้วกัน ผมจะหันหน้าฝั่งนู้นนะ เชี่ยหวานเยอะหายเลย Selamat sore จากเมือง โมโจกาโตนะครับ สวัสดีตอนเย็น ไป เราจะไปกันต่อ จริงๆนี่ผมมาตรงนี้ได้สักพักหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าคือเมื่อกี้ไปนั่งพักก่อนเพราะว่าง่วงนอนมากๆจริงๆนะแต่ว่าตรงนี้ก็จะมีรถไฟด้วย เนี่ยรางก็จะกว้างนะถึงฝั่งนู้นเลย แต่ว่าตอนนี้คือไม่มีคนเล่น แต่เมื่อกี้ที่ผมมาแรกๆมีคนเล่นอยู่นะ ฝั่งนู้นก็จะมีร้านค้า เห็นไฮไลท์หรือยังของที่นี่ น่าจะยังไม่เห็นนะ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู โอ้ยหน้าไหม้มากเลย หน้าผมไหม้มากเลยเนี่ย วันนี้ไม่ได้ใส่กันแดดด้วย ไม่ทันได้ใส่กันแดด หน้าไหม้มากวันนี้ แล้วพอมันไหม้แล้วมันแก้ยากมากๆเลย แล้วคือบรรยากาศที่นี่เพื่อนๆดูร่มรื่นมาก นะฮะ นี่ก็ทำนากันนะ แล้วก็ไฮไลท์ของที่นี่เลยก็คือ นี่ไง Sumber Gempong ที่นี่เขาเรียกว่า Sumber Gempong นะครับผมที่เมืองโมโจกาโตนะครับ นี่ ก็จะมีอันนั้นเหมือนกัน เหมือนกับของบาหลีนะ เป็นสิ่งที่ฮิตมากๆ เดี๋ยวผมต้องไปถ่ายของจริงแล้วแหละ นะแต่ว่าดูนี่คือบรรยากาศนะครับผมอันนี้ก็เป็น ภูเขาที่เราพาไปตอนเช้าเนาะเป็นนางกูงันนะครับผม บรรยากาศก็ดีเลย แล้วก็มีกิจกรรมหลายอย่างด้วยเนาะอันนี้ก็จะมีจักรยานลอยฟ้า มีของขายมีอะไรแบบนี้ แต่ว่าผมคิดว่าวันนี้ผมน่าจะไม่ขึ้นแล้วแหละเพราะเมื่อกี้ผมมาอยู่เนี่ยประมาณ ชั่วโมงครึ่งจะ2 ชั่วโมงจะ2 ชั่วโมงแล้วมั้งว่าผม มานั่งกินแล้วก็ ยาวเลย นั่งหลับบ้างอะไรบ้างเนาะเพราะว่ามันรู้สึก นอนไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่วันนี้เนาะแต่ก็วันนี้ยังงงอยู่ว่าเราจะไป ยังไงต่อดี แต่ว่ารู้สึกว่าผมจะต้องย้ายเมืองแล้ว แต่ว่าคือที่เราจะนอนเนี่ยยังไม่แน่ใจเลย นี่มีรุ่นพี่ผมมาด้วยนี่เพราะว่าเขาใส่เสื้อมหาลัยของผม ไปกันต่อ นี่ เป็นไงวิวโคตรดี ตรงนี้ก็มีเรือปั่นด้วยนะ มีเรือปั่นในสระเนี่ย เรือเป็ด แล้วก็มีปลาด้วย น่ารัก เมื่อกี้ผมดูแล้ว แต่ว่าไม่ไปแล้ว นะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นสระน้ำนะครับผมว่ายน้ำได้ ลงไปเล่นน้ำได้เนาะ แล้วก็ด้านบนนู้นก็จะเป็นสระปลาตอดนะครับ ส่วนนี้ก็จะรีบๆหน่อยนะ เพราะว่าผมจะต้องเดินทางต่อไปแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะเดินทางไปถึงอีกที่หมายนึงเนี่ยก็น่าจะมืดนะ มืดอีกแล้ว แล้วก็วันนี้ผมยังไม่รู้ว่าผมจะไปนอนไหน จริงๆ อันนี้ที่แบบ no plan นะฮะ หลังจากนี้ผมจะไม่มีแผนที่ชัดเจนแล้ว ถ้าเมืองที่เรามาตอนแรกๆเนี่ยใน4 วัน 4 วัน 5 วันเนี่ย ก็คือผมจะมีแผนไว้อยู่นะ แต่ว่าคือหลังจากนี้จะ ค่อนข้าง no plan เลย นะครับ ไป ก็ต้องไปลุ้นเอาดับหน้าว่าผมจะทำได้หรือเปล่า ไอ้ช่วงนี้ที่รู้สึกเครียดจริงๆอ่ะคือช่วงนี้เลย กดดันแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าเนาะแต่ว่า เอาเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกัน หวังว่าจะทำได้จนไปถึงเป้าหมายที่ผมตั้งไว้ ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อแล้วน่าจะปิดกล้องแล้วนะเพียงเท่านี้นี่เจอแมวโมโจกัตโตมานี่มาสวัสดีครับ มานี่เร็ว สวัสดีครับแมวชื่ออะไร ชื่ออะไร ฟังภาษาไทยออกไหมอันนี้แล้วแมวนี้แมวชวาวะ ต้องพูดชวามันเหรอ jenenge sopo jenenge sopo เอ้ยไม่ใช่ jenenge sopo sopo jenenge sopo jenenge เฮ้ยหนีว่ะ <laughs> ตกลงมันเข้าใจภาษาอะไรกันแน่วะแมวนี้ฮะ ยิงยังเลยหันหน้ามาหน่อย โอเคตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองโมโจกัตโตนะครับผมนี่รถของเรา จะบอกว่าในบางครั้งเนี่ยบางสิ่งบางอย่างมันเข้ามาหาเราโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวนะแล้วก็ อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกเพื่อนๆก็คือ ผมเพิ่งรู้ว่าที่นี่มีkampungภาษาอังกฤษด้วย ใช่ผมเพิ่งรู้ว่าที่นี่มันมีหมู่บ้านภาษาอังกฤษด้วยดูป้ายเพราะผมขับรถมานะแล้วก็เพิ่งเห็นป้ายนั่นเห็นไหม Kawasan Kampung Bahasa ผมเพิ่งรู้ว่าที่นี่มันมีหมู่บ้านภาษาอังกฤษมันไม่ได้เขียนภาษาอังกฤษนะแต่ว่าคือผมไปหาเมื่อกี้ว่าภาษาอะไรผมคิดว่าอาจจะเป็นภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษก็ได้นะแต่ว่าคือไปหามาแล้วเมื่อกี้มันบอกว่าเป็นภาษาอังกฤษนะผมแล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าโรงเรียนอะไรสักอย่างอะโรงเรียนอะไรตรงนี้เดี๋ยวผมลองอ่านป้ายดู ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าโรงเรียน SMK Negeri 2 โมโจกัตโตนะครับผม SMK เป็นโรงเรียนอันนั้นเพื่อนๆเป็นโรงเรียน เขาเรียกว่าอะไรอาชีวะ ใช่เป็นโรงเรียนอาชีวะนะครับผมจบ SMK มาเนี่ยเขาจะสอนพวกอาชีพ โรงเรียนนี้เขาจะสอนพวกอาชีพนะฮะจบมาก็ส่วนใหญ่ก็จะไปทำงานตามที่ได้เรียนมานะครับผม ที่ผมเพิ่งรู้เลยเพราะว่าผมเข้าใจว่าอินโดมันมีหมู่บ้านภาษาอังกฤษที่ปาเร่แค่ที่เดียวที่เมืองกะดีรีแต่ไม่ใช่นะผมมันมีที่นี่ก็มีด้วยผมลองขับรถวนดูในหมู่บ้านนี้แล้วนะแต่คือ บรรยากาศคือเงียบมากเลยไม่เหมือนปาเร่ที่ผมเคยไปเรียนที่ kampung Bahasa Inggris ที่กะดีรีปาเร่นะครับไม่เหมือนเลยที่นี่คือบรรยากาศเงียบมากเนาะนอกจากเขตโรงเรียนที่จะมีคนเยอะหน่อยเมื่อกี้ช่วงเลิกเรียนแต่ว่าคือที่นี่ก็คือเงียบเหงามากไม่เหมือน kampung Bahasa Inggris ที่ผมเคยไปเรียนก็คือมันมีปัจจัยของมันอยู่ก็คือ เท่าที่ผมอ่านมานะ หมู่บ้านภาษาอังกฤษที่โมโจกัตโตเนี่ยเขาก่อตั้งเมื่อปี 2015 นะครับโดยคนในหมู่บ้านเนี่ยต้องการที่จะให้มีหมู่บ้านนี้ขึ้นมาแล้วก็เขาบอกว่าจุดพีคสุดเนี่ยก็คือตอนปี 2017 เนี่ยก็คือ มีค่ายภาษาเนี่ยเป็น 10 เลยเกือบ 20 ค่ายได้แล้วก็มีนักเรียนเนี่ยตั้งแต่เด็กจนถึงวัยผู้ใหญ่เลยมาเรียนที่นี่กันเยอะมากๆนะฮะ แล้วก็ นั่นแหละคือจุดพีคสุดเนาะแล้วก็พอต่อมาเนี่ยก็เริ่มเป็นขาลงแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงโควิดด้วยแล้วก็งบประมาณที่ได้มาจากส่วนกลางเนี่ยไม่เพียงพอเนาะทำให้แบบว่าก็กลายเป็นขาลงขาลงขาลงเนาะจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยเขาก็บอกว่าเหลือแคมป์ภาษาไม่เยอะแล้วแล้วก็ ในส่วนของครูที่มาสอนเนี่ยก็ต้องให้นักเรียนเนี่ยบริจาคเงินนะครับเพื่อเป็น เงินเดือนของครูเนาะ แล้วก็ใช้ในการซื้ออุปกรณ์อะไรต่างๆในการเรียนการสอนเนาะทำให้ตรงนี้ ก็ยังมีอยู่นะครับผมยังไม่ได้ถูกเลิกไปยังมีอยู่แต่คือไม่ได้แบบบูมเหมือนสมัยก่อนแล้วนะแล้วก็ ความหวังของชาวบ้านเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็อยากจะให้ตรงนี้มันกลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งเหมือนเมื่อก่อนเนาะเพื่อที่จะได้แบบพัฒนาเศรษฐกิจภายในชุมชนตรงนี้ด้วย แล้วก็นั่นแหละจริงๆเขาบอกตรงๆเลยว่าเขาก๊อปปี้ที่ปาเรกดีนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งซึ่งผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนี่น้องๆเขาเรียนนี่นะ SMK ที่นี่โรงเรียนใหญ่ดี จริงๆผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องโรงเรียนของอินโดเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็พอจะรู้แบบพวกตัวย่อบ้างเนาะเพราะว่าที่นี่เขาจะใช้ตัวย่อมากกว่าเพื่อนนี่คือ SMK ผมไม่แน่ใจว่ามันย่อมาจากอะไรนะที่รู้เลยก็คือมันจะเป็นโรงเรียนอาชีวะ แต่ว่าดู น้องๆแล้วยังไม่ได้อายุเยอะขนาดนั้นนะ SMKN อ๋อ Negeri แสดงว่านี่เป็นโรงเรียนรัฐนะครับผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับหมู่บ้านนี้ นั่นแหละแล้วก็เดี๋ยวจะไปที่ต่อไปต่อในเมืองโมโจกัตโตมาดูว่ามีอะไรอีกบ้าง ไปกันต่อเลยฮะ อะไรเนี่ย เอาตัวคุณเหรอ ว้าว
อีก200 เมตร เลี้ยวขวา
ทำทรงกับบ้านเราเลยเนี่ย อันนี้ก็คืออรุณของเมืองโมโจกัตโตนะ ทำเล่นไป ใช้ได้อยู่นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นมัสยิดอากุงนะครับผมมัสยิดกลางของเมืองโมโจกัตโตคือที่นี่เลยแล้วก็เดี๋ยวผมขอตัวไปละหมาดก่อนนะล้างหน้าอะไรให้เรียบร้อยไปละหมาดก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเล่าว่าที่นี่มัน เป็นยังไงมีอะไรบ้างเนาะไปกัน
ตอนนี้ก็ถึงเวลาละหมาดแล้วนะครับ เราก็ได้แวะละหมาดกันที่มัสยิดอากุงอัลฟัตตะโกตาโมโจกัตโต ซึ่งเป็นมัสยิดกลางของเมืองโมโจกัตโตนะครับ มัสยิดเนี่ยนะถูกสร้างขึ้นโดยนโยบายของนายอำเภอในขณะนั้นในปี 1877 ซึ่งตอนนั้นยังอยู่ในการปกครองของเนเธอร์แลนด์นะครับผม ถ้านับมาจนปัจจุบันเนี่ยนะ มัสยิดนี้ก็มีอายุ 148 ปีแล้วนะ แล้วก็มัสยิดนี้ผมไปอ่านมาเมื่อกี้เขาบอกว่ามันจะมีสี่เสาอะที่ทำด้วยไม้สักนะฮะ ซึ่งเป็นไม้หายากเลยของอินโดแล้วก็ของไทยก็ด้วยเช่นกันนะฮะ เป็นไม้ที่มีมูลค่าสูงนะครับ ที่นี่ไม่ได้ถูกใช้เพื่อการละหมาดเท่านั้นนะครับ แต่ว่ายังถูกใช้เป็นโรงเรียนย่อยๆของเด็กๆที่จะมาเรียนการอ่านคัมภีร์อัลกุรอานนะครับ แล้วก็จะมีในบางครั้งด้วยที่จะทำการบรรยายศาสนานะฮะ โดยโต๊ะครูนะครับก็จะมาบรรยายกันที่มัสยิด แล้วก็ผู้คนก็จะเข้ามาฟังกันนะครับ
เนี่ยตรงนี้ก็กลายเป็นสนามฟุตซอลแล้วนะฮะนี่เหมือนบ้านเราเลยเอารองเท้ามาตั้งเป็นโกเนาะ ไปแล้วเอ้าออกนอกสนามนะครับผมยังไงยังไงยังไงฮะโอ้โหไม่เข้าโอ้โหเข้าแล้วครับผมจังหวะนี้ โอ้โห เข้าแล้วครับจังหวะนี้ครับผมไปกันต่อโอโปโปวงไตลั่นวงไตลั่นเหรอ พูดอะไรเมื่อกี้ มานี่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 เร็วอนันตปัจจเยอปติเทเทนะ
Apa tiga apa ti te te ku.
นี่ดูเขา รู้จักเพลงไทยด้วยเพื่อนนี่ตลกมาก ผมไปวันก่อนนะที่เมืองจมบังเนี่ยเขาก็ร้องเพลงนี้เหมือนกัน Satu dua tiga สวัสดีโมโจเกอร์โต และนี่คือวิวจากด้านบนนะเพื่อนๆใช้ได้นี่หว่า Alun-alun โมโจการโต นี่ที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่อีกอันนึงเลยก็คือมันมีนี่ด้วยเป็นอะไรอ่ะเหมือนว่าสะพานเชื่อมสองอาคารนะฮะแต่ว่าคือตรงกลางของอาคารเนี่ยก็จะเห็นนี่เลยนะเป็นจุดกึ่งกลางของ alun-alun ที่นี่เลย โคตรเจ๋งอะสวยมากเนาะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเมืองนะทางนู้นก็จะไปสู่เมืองโมโจการโตแล้ว แต่ว่านี่ก็จะมืดแล้วนะจะ6 โมงเย็นแล้วผมต้องไปหาที่พักอีกวันนี้เนาะแล้วก็ต้องขึ้นเขาอีกเพื่อนๆ อีกแล้วขึ้นเขาอีกแล้วนะฮะ ไม่ได้นอนในเมืองเลยเพราะว่าผมไม่มี budget มากพอที่จะนอนโรงแรมนะฮะไปนอนในป่าดีกว่าเนาะ โอเคแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเนี่ยพวกร้านอาหารเนาะแต่ว่าเราก็คงไม่เข้าแล้วเดี๋ยวค่อยไปกินทีเดียวก็ฝั่งนู้นเลยนะผมแล้วก็นี่แหละ บรรยากาศที่นี่ สวยงามอ่ะผมชอบอ่ะ โอเคตอนนี้เราก็มานั่งชิวๆเนาะผมก็ลืมบอกเลยว่าที่มาของชื่อโมโจการโตเนี่ยมันมาจากอะไรเนาะก็โมโจการโตเนี่ยมันเป็นการรวมคำสองคำด้วยกันเนาะก็คือคำแรกก็คือคำว่ามาจาซึ่งแปลว่ามะตูมนะฮะต้นมะตูมแล้วก็เกอร์โตเนี่ยมาจากคำว่ากัตตาฮาราจานะฮะซึ่งแปลว่าความสงบ เนาะแล้วก็ตรงนี้ก็เคยเป็นที่ที่ ราเดนวิจายาเนี่ยได้ผ่านมาเนาะแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นเมืองเก่าของ อาณาจักร มาจาปะฮิตนะฮะถ้าเพื่อนๆเคยได้ยินเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นเมืองเก่าของเขาเนาะ แล้วก็ชื่อของมาจาปะฮิตเนี่ยก็มาจากสองคำด้วยกันก็คือเมื่อกี้ก็คือคำว่า มาจาก็คือแปลว่าลูกมะตูมแล้วก็ปะฮิตเนี่ยแปลว่า ขมนะฮะเพราะว่าในสมัยก่อนที่เขามาตรงนี้นะเขาก็มาเจอกับต้นมะตูมนะฮะแล้วก็ได้เด็ดกินเนี่ยแล้วก็รสชาติมันขมเนี่ยก็เลยพูดกันว่ามาจาปะฮิตนะก็กลายเป็นชื่อของอาณาจักรนี้ไปนะฮะแล้วก็นี่แหละผมอยู่ ตรงนี้แล้วโมโจคาโตนะก็ประมาณนี้ผมชอบเมืองนี้ อยากจะไปเดินดูอีกอ่ะจริงๆอยากจะอยู่แบบ แต่ว่าคือ budget ผมน้อยอ่ะใช่แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวต้องเดินทางออกจากเมืองนี้แล้วแล้วก็อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรแล้วนะเพราะว่าจะต้องเดินทางอีกประมาณชั่วโมงนึงไปถึงก็น่าจะมืดแล้วแล้วก็โอเค น่าจะมีประมาณนี้กับเมืองโมโจคาโต